วันนี้ลงไปหา diamond เจอ diamond 1เม็ด ขุดมา เฮีย Enderman วันนี้ดูท่าว่าจะได้ diamond เก็บของก่อนแป๊บ ตรงนี้เหรอวะ ขุดเลย เอาน้ำมาแต่ไหนเฮีย ตกลาวา โอ้ไก่สองตัวนี้น่ารักจังเลยเว้ย เอาเฮ้ย เอา เอา creeper Creeper อีกตัว โอ้ยตรงนี้น่าจะมี diamond เว้ย ขุด เอ้ย1เม็ด2เม็ด3เม็ด4เม็ด5เม็ด6เม็ด pickaxe ไง ก็มาเลยเดินเล่นโลกมังกรสักหน่อย ไอ้จะ เฮ้ยเพื่อนอยู่คนเดียวเหงาเปล่า ไอ้สัสไอ้ เหี้ย Enderman ไอ้สัตว์ไอ้ยา ไอ้เหี้ย Enderman ไอ้เหี้ย Enderman ไอ้สัตว์ Enderman อ้อดูเหมือนวันนี้จะได้ล่า creeper ไว้เอ้ยมาล่าให้ล่าถึงทีเลย ยิงธนูใส่สักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนี่แน่ เอาเหี้ยเริ่มปิดประตูไอ้สัตว์ เดี๋ยวค่ะ อือหือหมู่บ้านนี่น่าอยู่จังเว้ยเฮ้ย โอ้ ไม่ creeper เต็มบ้านกูเลยไอ้เหี้ย โอ้ย spider ด้วยไอ้สัตว์เต็มบ้านกูเลยกูจะเข้ายังไงเนี่ยไอ้เหี้ย เรายังมียากันไฟเหลืออยู่ครับ ผมจะไปเอากล่องนั้นครับ ไป เฮ้ยจะถึงไหมเนาะ จะถึงไหมเนี่ย โอ้ขอให้ถึงขอให้ถึง ถึงทีเถอะถึงทีถึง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 โอ้ยสัตว์เอ้ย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  เฮียแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ บาย